พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้ทุกคนครับเราจะมาเปิดธุรกิจเลี้ยงไก่และก็ขายไข่กันนะทุกคน
เฮ้
เย้
เราจะมาเปิดฟาร์มไก่ที่แบบว่ารวยๆกันนะเออมารวยกันอีกแล้ววันนี้
ฉันว่านะฉันไม่อยากกินไข่และฉันขอกินไก่ได้ไหมจ๊ะเกอ
โอ้โหยนายกินไก่ไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าไก่นี่คือเป็นตัวผลิตไข่ให้เราถ้าไม่มีไก่ก็จะไม่มีไข่นะ
โอ้ย เออแล้วพอไม่มีไข่ก็จะไม่มีเงิน
เอ้ยว่าแต่พวกนายรู้หรือเปล่าว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะ
ไก่
ไดโนเสาร์
เฮ้ยเจ้ากบตอบถูก
ว้าย
ไอ้ไอ้ใช่อ่ะถูกอ่ะเนี่ยตอบมั่วเนี่ย
อ่าถูกได้ไงเนี่ย
อะไรในนี้ใครหัวมันไข่ที่สุด
ฉันว่าไม่น่าใช่เอเลี่ยนและหนึ่งเอเลี่ยนหัวมันหิน
แหวโอ้โหไม่ใช่เอเลี่ยนหัวมันไข่ดูดิทรงไข่เลยเนี่ยหัวเอเลี่ยนนี่
โอ้ย มาดู
โอ้
ของแน่เนี่ย
ย
โอ้ย เปลี่ยนใจไม่ใช่ไข่แล้วนี่มันหินนี่หว่า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้เศร้าไปแล้ว
เอาล่ะทุกคนและนี่ก็คือพื้นที่ฟาร์มไก่ของเรานะครับซึ่งใหญ่มากเลยวันนี้เราจะมาพัฒนาให้มันแบบว่ารวยๆกันนะเออเรามาเริ่มกันเลยขั้นแรกคือเราต้องซื้อฟาร์มไก่ตรงนี้นะคะผมแบบนี้
โอ้มาเป็นสายพานเลย
เออสายพันธุ์ชาบูนะครับนี่เก็บตรงนี้เลย
โอ้ย
โอ้เจ้าแม่ไก่
เนี่ยไก่ก็แบบคลอดลูกออกมา
อ้าว เจ้ากบดูสิมันไม่เข้าตะกร้าด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันหล่นแบบข้างข้างกล่อง
เออน่าจะไม่เป็นไรค่อยไปล้างเอาก็ได้มั้งนี่
โอ้ไข่แตกหมดแล้ว
โอ้ยแล้วไข่เพิ่งออกจากตูดซะด้วยจะมีอะไรติดมาด้วยไหมเนี่ย
อาจจะมีเหลืองๆหน่อยนะค่อยไปล้างเอา และต่อไปทุกคนเราแค่มาหยิบไข่ตรงนี้นะคะผมแบบนี้นี่หยิบไข่ใส่ตะกร้านะไว้พวกนายดูดี
โอ้
เอ้ย
และเอามาใส่รถตรงนี้ได้เลยและนี่คือรถขนของนะครับจะส่งไปขายนู่นนี่นั่นกันแล้วแต่เขาส่งไปแบบนี้
โอ้ยทะลุแมปเลย
โอ้ยไปดีมาดีมีสปินด้วยนี่นะเจ้ากบทางด้านซ้ายน่ะ
เฮ้ยเออ
โอ้ยเออนี่สปินตรงนี้เรามาหมุนดูซิฟรีหนึ่งครั้งจะได้แล้ววันนี้แอบ
ขอของดีขอของดี
โอ้ได้
เฮ้ย
ไม่จะได้ตังค์ศูนย์บาทอ่ะ
เฮ้ยฉันก็ได้ศูนย์บาท
โอ้ยฉันได้ร้อยสิบบาทนะทุกคนอะไรแล้วนี่สมุดอะไรเป็นเจ้าของโรงงานอ๋อเป็นเหมือน quest นะคะผมภารกิจอันนี้ส่วนร้านค้ามีให้กดตรง Robux ตรงนี้มาดูซิมีอะไรอ๋อรับเพชรฟรีได้หนึ่งอันโอเครับเลย
โอ้ได้สิบเพชรเลย
อันนี้เป็นบ้านนะทุกคนเข้าไปดูได้ไหมเขาบอกว่าฉันจะได้รับรายได้ว่างให้คุณบวกหกมอเวลาออกไปอะไรก็ไม่รู้ช่างมันก่อนนะครับนี่อ๋ออัปเกรดได้ทุกคนตรงนี้
อันนี้คืออัปเกรดอะไรเนี่ย
ไว้
โอ้ยมีไก่อยู่ด้วย
โอ้ยมีไก่เข้ามา
อ๋อไก่ตรงนี้ก็สร้างรายได้ให้เราได้เหมือนกันนะคะถ้าเวลาครบนี่สามารถกดรับได้นะตรงนี้พวกนายไม่รู้เห็นไหม
ผมฉันไม่เห็นนะฉันเห็นแค่ไก่
เอ
นี่กระโดดขี่ไก่เลยความฝันในวัยเด็ก
อ
โอ้ยหลังหักหมดแล้ว
โอ้ไก่ชั้นไม่นะโอ้หลังปวดแน่นอนทำอะไรได้ไหมครับนี่อ๋อทำได้เหมือนกันนะอัปเกรดได้โอ้นี่เลี้ยงวัวว่ะ
เฮ้ย
เอ ยไม่ได้เลี้ยงแค่ไก่หรือเนี่ย
เออมามีวัวให้เราเลี้ยงด้วยนะคะผมแล้วก็มีโรงนาซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเอออันนี้ค่อยมาดูตอนมีเงินรวยๆแล้วกันนะและด้านขวามีกล่องอะไรไม่รู้กระดุกกระดิกตรงนี้โอ้เราสามารถเก็บได้ทุกคนเงินสดฟรีโอ้ยไข่นี่ก็คืออะไรไข่สีทองอันนี้ลองคลิกดูโอ้โหเราได้เงินสามร้อยสามสิบเนี่ย
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยไม่ระวังนะเจ้ากบไข่สีทองอาจจะเหม็นนะ
โอ้ยแต่ว่าเหมือนเราต้องใช้เพชรนี่ทุกคนปลดล็อกใช่ไหมโอเคได้มาแล้วตอนนี้มันเก็บเงินช้ามากๆทุกคนผมเลยจะมาดูดีว่ามีอะไรให้เราเติมบ้างเออพวก game pass อะไรพวกนี้โอ้นี่ไง Factory Pack นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหข้าวแพ็กโอ้ยสูงสุดที่เติมได้คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะพวกนาย
เออเฮ้ยเติมแล้วได้อะไรอ่ะเจ้ากบ
โอ้ ก็น่าดี
มันมีสามอย่างที่ได้คือได้เพชรพันสองได้กำไรคูณสองแล้วก็เพิ่มกำไรคูณสามหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันไม่ได้อยู่ถาวรเลยนี่
เออเอาสักแพ็คหนึ่งก็ได้เอา
เอาแบบกลางๆไม่ไม่แพงมากหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux
จัดไปเลย
คือมันเหมือนกันหมดเลยเว้ยแต่ว่ามันต่างที่เวลานะเรามาซื้อแพ็กวัวแล้วกันทุกคนครับหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมโอเคมาซื้อกันเลยนะครับซื้อแล้วเรียบร้อย
ไหนอะวัว
มันไม่มีมันเป็นชื่อแพ็กเฉยๆ
อุ้ยมันไม่มี
อ้าวเป็นแค่ชื่อแล้วเนี่ย
เนี่ยนายซื้อดิเก็บอัตโนมัติเนี่ยไม่ซื้อหรอ
อ๋อใช้เพชรซื้อหนึ่งร้อยโอเคซื้อเลยเก็บอัตโนมัติทุกคน
เฮ้ยทำไมมีแสงด้วย
เออ
แสดงว่าแค่นายกดให้รถออกไปก็ได้ตังค์แล้วเหรอเนี่ย
อันไหนลองดู อ๋อนี่ไง
โอ้ เนี่ยนายซื้อให้หมดเลยดิ
เออว่ะไม่แพงด้วยเนี่ย นี่
อ่าลงนา
แล้วก็ลงสีเออเนี่ยมาซื้อมาซื้อหมดเลยทุกคนครับเพชรใช้ไม่เยอะโอเคเรียบร้อย
ลงสี เออ
โอ้ยนายลองอัปเกรดอันนี้ได้ไหมอะเจ้ากบ
เนี่ยน่าจะได้นะอันนี้คือโอเลี้ยงแกะว่ะพวกนาย
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
เออเฮ้
เฮ้ย
อ่ะ
ย
อ๋อเราต้องปลดล็อกเกะก่อนนะคะเหมือนไอ้วัวนั่นแหละ
อ๋อน่าเสียดายจังเลยเดี๋ยวว่าจะได้เลี้ยงแกะซะอีก
เออส่วนในพวกนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะคะมันช่วยเพิ่มรายได้ให้เรานะประมาณนั้นอ่ะอัปเกรดหนึ่งครั้งดูอันนี้อัปเกรดหนึ่งครั้งนะครับเออนี่ไงทุกคนตรงนี้สามารถรับเงินได้แล้ว สองพันเก้าร้อย โอเครับมาเลยโอ้โหอัปเกรด
โอ้เยอะมาก
เดี๋ยวมาอัปเกรดตรงนี้แล้วกันนะนี่เห็นไหมมันจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นรับเงินสด หมื่นเจ็ดพัน ทุกๆห้านาทีนี่อัปเกรดรอบหนึ่ง หมื่นเก้าพัน โอเคไปเยอะๆเลยมีเพชรเยอะ เอะ
โอ้ยเก็บไว้บ้างก็ดี
นี่ เคเก็บไว้สักประมาณสี่ร้อย เอะ โอเคทุกคนประมาณนี้ฉันจะได้รับเงิน หกหมื่นแปดพัน ทุกๆห้านาทีนะเว้ยโหโคตรเยอะอันในหมุนสปินด้วยทุกคนครับมีให้เราหมุนอีกแล้วดูซิได้อะไรมาโอ้ได้เงิน สองพันสองร้อย โอเคสามารถซื้อไก่ตัวต่อไปได้แล้ว
โอ้ยซื้อเลยซื้อเลย
ว้าวไหนไหนไหน
นี่ออกมาเลยไก่ตัวนี้สีนี้
เฮ้ย
นี่จะออกไข่สีช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ยและอันต่อไปดูดีต้องแสนสี่แน่
โอ้
โอ้ยแสนสี
ย
นี่ทุกคนมารับตรงนี้นะครับควิสแอบเรียบร้อย
เดี๋ยวฉันขอไปสำรวจโลกก่อนนะเว้ย
เฮ้ยฉันไปด้วย
โอเคพวกนายนายไปสำรวจเลยเดี๋ยวฉันพูดคนดูก็ได้ตรงนี้ทุกคนมีให้เราสามารถอัปเกรดเลเวลไก่ได้ด้วยนะครับเนี่ยแอบ อ๋อใช้เงินในการอัปเกรดไก่เราจะได้เงินเยอะขึ้น
มีออบบี้อยู่ข้างหลังเว้ย
เออ
โอ้เอามา มีสามระดับนะคะผมโอเคลองระดับแบบง่ายสุดก่อนดีคัมมัน
เฮ้ยจะได้อะไรนี่
น่าจะได้พวก buff เหมือนเดิมแล้วมั้งเอ๊ะโอ้โหย
ว่าจ้า
เอ๊ะ
โอ้โหฉลามตัวใหญ่
เอ๊ะนี่ง่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ ต่อไปเลย อ่ะโอ้โหเกือบ นี่ นี่โอ้นี่ common นะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยฉันว่ามันก็ยากอยู่วะเนี่ย
เออยากมากเลยอ่ะ
เออ อะไรทางนี้ เออ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยมันเล็กเยอะนะเนี่ย
อาเยิบ วาชา ว้า
โอเคผ่านแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวอัพเกรดไก่รัวๆเลยตรงนี้ เออ อัพเกรดรัวๆไปให้ไก่เวลเยอะๆตอนนี้ทุกคนครับเรามีตังค์ห้าแสนแล้วนะจะมาซื้อนี่เลยทุกคนแสนสี่โอเคซื้อไปแบบนี้โอ้อันต่อไป สอง เอ็ม
โอ้ย
โอ้โห
เออไหนดูดีหน้าตาไก่ตัวนี้เอ้ยเหมือนตัวผู้เลยว่ะ
ทำไมคลอดลูกได้มั้งเนี่ย
เออตัวผู้เลยเข้าลูกได้ไหม
เออนั่นดิ
เขาอาจจะเป็นแบบว่าไก่มีสไตล์ไงชอบแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะเว้ย
อ๋อโอลินห้อยด้วยไก่รอบนี้ทุกคนเราเรามาโดด obby แบบ epic ดูนะคะผมมาโอ้แต่เมื่อกี้ยากเลยนะ
เออเมื่อกี้ก็ว่ายากแล้วนะ
อะจืบ
อุ้ยอันแรกฉันก็พลาดแล้ว โอ้ย
โอ้ยเอ้ยรู้สึกถึงความง่ายโอ้
โอ้โห
ย
โอ้ฉลามพลิ้ว
โอ้ยโดดสบายมากเลย
โอ้ยอย่าประมาทนะเว้ย
ไม่ในประมาทหลับตากระโดดเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่มันดูง่ายอยู่นะ
เออง่ายกว่าเมื่อกี้อีก
ฉันว่าง่ายกว่าอันแรกนะน่ะ
เออแต่ถ้าพลาดนี่คือก็ไกลไง
เออ เว้ยนี่ไงพลาดแล้ว
พลาดเด็ดขาด เฮ้ยเล่นพลาด เอ้ยลองโดดแบบว่าเป็นมุมมันนี่นี่มุมมาริโอนะครับโอเค เออมุมมาริโอโดดง่ายโอ้แต่นี้ ว้าวโดดมุมข้าง โอเคผ่านมา
เฮ้ยรอบ
ว้าว
เอ้ย
เดียวเลยเหรอเนี่ย
เรามาโดดตำนานเลยดิตำนานมันยากไหมอันนี้ไม่หวังผ่านนะโอ้โหเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เจ๊
เอาเฮ้ย
ไปไงอ่ะ
เฮ้ยเราต้องเหยียบอากาศแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดดตามสีอ่ะ
อ๋อต้องเหยียบอากาศเหยียบตามด้านล่างพื้นด้านล่าง
อุ้ยโอ้ย
โอ้โหมันต้องแบบว่ากะระยะด้วยเนี่ยโอ้โห
โอ้ยอย่างยากเลยอะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโหยากไม่เลยแล้วตรงนี้ทุกคนรู้สึกว่าจะมีการวิจัยให้เราได้ทำการวิจัยด้วยนะครับซึ่งจะใช้เงินตามนี้เลยนะเออลองดูดิ การวิจัยแบบนี้กดทุกอันดูดิเรารวยนี่กดไปเลยทุกอันเลยทุกคนมันจะทำให้แบบมีไข่คุณภาพสูงขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นอะไรแบบนั้น
อ๋อ
โอ้ในการวิจัยแบบมหากาพย์นะครับก็จะใช้เพชรในการนี้โอเคลองดูซิอ่ะเพชรไปปึ๊บ อ่ะแล้วไหนมาดูเงินนี่สิโอ้โหมี ห้า เอ็ม แล้วว่ะเก็บมาเลย นี่
อุ้ยแป๊บเดียวเอง ห้าเอ็มเลยอ่ะ
อย่างรวยเลย
เออแล้วก็มาซื้อไก่นะครับ สอง เอ็ม ตรงนี้โหต่อไป ยี่สิบหก เอ็ม
เจ๊
ข้ามขั้นน่ะ
เอเลี่ยนในดูไก่ตัวนี้
ไก่จบปริญญาใหม่อ่ะ
เออจบการศึกษาการเป็นไก่อะเนี่ย
เจ้าไก่ออกไข่เร็วๆถ้าไม่ออกไข่ฉันจะกินนายแล้วนะ
อ๋อย
ว้าย โอ้โหดร้ายมากจะกินเลยอ่ะ
ใช่ฉันยิ่งหิวเนื้ออยู่เนี่ย
โอ้ยหักก้านมะยมมาก่อนมาตีตูด
อ๋อย
เฮ้ย
ไม่ใช่ตูดไก่นะตูดนายนี่แหละไอ้นิสัยไม่ดี
โอ้ยแล้วจะมาตีฉันทำไมเดี๋ยวฉันแบ่งเนื้อไก่ให
โอ้ยไม่เอาโว้ย
้
นี่ทุกคนครับตรงนี้เรามีเงิน สิบหก เอ็ม แล้วนะ นี่เลยส่งไปเลยนะครับตอนนี้ทุกคนเรามีเงินสามสิบสี่ล้านแล้วนะคะมาซื้อนี่เลย อีกตัวหนึ่งนะคะผมนี่ตัวธรรมดาตัวนี้
เออ
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
โอ้ย
นี่เพิ่งสายพานแรกเองนะเนี่ย
ทำไมใช้เงินเยอะจังเลยจะเกิบ
อะไรเอเลียน
มาตรงนี้หน่อยดี
ไหน
เนี่ยตรงชั้นเนี่ย
โอเคมาแล้วโอ้ยเดี๋ยว
นายดูดิ
โอ้ย
<laughs>
อ๋อนี่มันเป็นวัวเว้ยเป็นไอ้นี่ฟาร์มวัว
ไม่น่าจะได้เห็นวัวนะวันนี้
<laughs>
ถ้าเราซื้อวัวเราจะเอาอะไรจากวัวนมเหรอ
อาจจะกินไข่วัวก็ได้นะมีไหมเดี๋ยวมาอัปเกรดไก่ตรงนี้อ่ะเพชรอัปเกรดไปเลยเยอะๆไว้เดี๋ยวรับเงินสดสิบสอง million ทุกๆห้านาทีแล้วมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอัพเยอะๆเลย
เฮ้ยอัพเลยอัพเลย
โอ้ตอนนี้คือรับสูงสุดได้ยี่สิบสอง million ทุกๆห้านาที
เออเออ
โอ้
โอ้ยทุกคนตรงนี้ได้หนึ่ง million แล้วโหรวยจังวะเรานี่เฮ้ย
ขายไข่ยังไงให้รวยวะเนี่ย รวยรวยมากเลยนะเอาจริงไข่อะไรเนี่ย
<laughs> เอ๊ะเอ้ยอะไร
เฮ้ยต้อง
อะไรอ่ะ
อ่ะ
รอเวลาด้วยเหรอเนี่ย
ใบอนุญาตที่รอดำเนินการ
อ๋อเราต้องรอด้วยเหรอห้านาทีอ่ะ
อ่า นายซื้อได้เลยนี่เพชรอ่ะ
ใช้เพชรไปเลยสิเจ้ากบ
เออ
เพชรจะเหลือสาม
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ก็มาอัพไก่ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้รับเงินได้แล้วยี่สิบสอง million โอเครับมาเลยเอ้ยยังนี่หว่าอยู่ดีเดียว ได้ยังโอเคได้แล้วโอ้ยเดี๋ยวทำไมเวลามันนับใหม่แล้วใช้ไม่ได้อะ
อ้าว
อ้าว
นายโดนไก่โกงเหรอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเติมนี่แล้วกันทุกคนสิบเก้า Robux เอาห้าสิบเพชรนะครับนี่เลยทุกคนซื้อเติมมานะคะผมไม่รอเวลาดูซิเป็นไงอยากลองไง
โอ้ย
นี่ไง
โอ้มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ ไปขายไข่มาแล้วทุกคนตอนนี้มีเงินสี่ billion นะคะมาซื้อใหม่ได้เลย นี
เฮ้ย่
อ้าวอันนี้มาได้เลยเอ้ยเดี๋ยวไข่โอ้โหดูไก่
โอ้ย ไก่มาจากนรก
ไข่ที่ออกมานี่จะร้อนให้เลยไหมนี่ระหว่างนี้ก็รอแบบให้ไก่ผลิตไข่ไปทุกคนโอ้เบื่อๆนะครับนี่ช่วงนี้
อ่าไม่รู้จะทำอะไรเลย
เบื่อเหมือนกัน
เออนี่เรียกฉลามก็โดดเล่นเดินเล่นเหยียบหัวไก่เล่นไปอยู่เนี่ยนี่ทุกคนครับวันนี้นะทุกคนช่วยดูกับผมนะตอนนี้คือมันน่าจะรับได้แล้วนะคะเพราะว่าหลอดมันเต็มแล้วลองกดรับดูสิ เออเนี่ยรอบนี้รับได้เว้ย
แสดงว่ารอบเมื่อกี้บั๊กจริงๆอ่ะนะ
เอาล่ะทุกคนครับมาทำการขายได้เลยนะครับนี่แล้วเราก็จะมีสี่สิบสี่ billion แล้วนะ
เอาเลยเอาเล
เอาเล
ย
ย
ไปเลยโอเคโอ้โหดูดิ
โอ้ยไก่สวรรค์น่ะ
เออเมื่อกี้นรกอันนี้สวรรค์อ๋อเอาลูกจนตายหรือเปล่าครับเนี่ยเอาล่ะทุกคนพอแล้วอันต่อไปคือห้าร้อย billion โหย โอ้ย
โอ้ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
ขอสไลด์ดีกว่า <laughs> ไม่มีตังค์ขอสไลด์
เหมือนคนกำลังจะรวยและโดนขัดขวางความรวยด้วยไก่เพลงนะครับ
เออ
เอาไปนว่าทุกคนครับเราขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคือมันใช้เวลาเล่นนานแล้วก็มันแพงมากเลยทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเกมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่นต่อกันนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปเก็บไก่เข้าลงนาดีกว่าพวกเรา
เออเอาไก่ไปพักได้แล้วไปปวดตูดมาแล้วมั้งเนี่ย
เออเนี่ยปวดตูดหมดแล้วไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
มา อ่าไปพักอยู่ในท้องฉันละกัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย